เรามาพูดกันต่อเรื่องลิปเจ้าตัวนี้ lipice นะคะ อ่า นี่ น่ารักไหม น่ารักเนอะ เออ ลองมาเปิดดูข้างในก่อน อยากจะบอกว่าที่ฟิล์มรีวิวทุกอย่าง เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ไม่มีใครจ่าย ซื้อเองทุกอย่าง ลองเองทุกอย่าง มีกลิ่นไหมอะ เหมือนจะไม่มีกลิ่นนะ อืม ไม่มีกลิ่น แล้วก็ อ่ะ เนื้อของเขาจะออกเป็นสีขาว อ่า มาทากันดีกว่า ลองทาด้านล่างก่อนเนาะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เฮ้ย ชมพูเลยอะ รู้สึกปากดูมีสีหน้าดูสว่างขึ้น สีน่ารักเนอะ เดี๋ยวเรามาทาปากบนกันเลย อืม น่ารักอะ เพิ่มระดับความเข้มของสีได้เมื่อทาซ้ำ จริงปะ เราอยากรู้ว่าสีเข้มจริงเปล่า ทาซ้ำ ปากชุ่มชื่นมากตอนเนี้ย เออ มันก็เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ใช่ เข้มกว่าเมื่อกี้ เฮ้ย ตรงปกอยู่เด้อ ว่าไป ไงล่ะ ได้ เฮ้ย สีน่ารักดี อืม เข้มจริงทุกคน ดูดิ คือทาไปรอบเดียวอะ รู้สึกว่าปาก ปากชุ่มชื้นแล้วนะ แบบ ปากไม่แห้งแล้ว ฟิล์มว่าหัวฟิล์มเริ่มแห้งแล้วเนี่ย ขอแกะก่อน วันนี้ก็เหมือนไม่ได้มา พูดอะไรเยอะแยะนะ แต่นี่ก็ปาไปเกือบ โอ้หลายนาทีแล้วนะเนี่ย ว่าจะไม่พูดเยอะ ไม่มีอะไรจะพูด อ๋อ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย ฟิล์มจะลองมาร์กหน้าด้วย อะไรนั้นยังไม่บอก ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เป็น เป็นการมาร์กหน้าด้วยของกินนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปซื้อมาจากเซเว่น ซึ่งฟิล์มอาจจะทำคลิปมา สองสาม วันแล้ว แต่ว่าฟิล์มไปเซเว่นน่ะหมดทุกครั้งเลย ไม่รู้ว่า เอ้ย ช่วงนี้เขา ขายดีหรือว่าอะไรยังไง เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าฟิล์มจะมาร์กหน้าด้วยอะไรอะ ด้วยของกินอันไหน ก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป